ถามว่าทำไมผมถึงไว้ใจโฟกเบอร์หนึ่งผมเจอนักการเมืองเร็วๆมาเยอะผมเจอไอ้พวกดีแต่ปากสุดท้ายเป็นงูเห่ามาเยอะแล้วทำไมผมไว้ใจคนคนนี้เพราะโฟกเบอร์หนึ่งอยู่กับผมตั้งแต่วันแรกตั้งแต่อนาคตใหม่ร่วมสุขร่วมทุกข์กับพี่น้องประชาชนเขาเป็นคนที่รักษาอุดมการณ์อย่างมั่นคงเขาอยู่กับเราตั้งแต่วันที่เรายังไม่มีโอกาสชนะเลย อันนี้แหละโฟกเบอร์หนึ่งตอนนี้คุณโฟกพร้อมแล้วเข้าไปวันที่16เขียนกระทู้ถามทันทีผู้ว่าก่อนเกษียณจะเอายังไงกับเรื่องขยะเข้าไปวันที่16เป็นอีกหนึ่งมือทันทีที่จะยกมือขึ้นแล้วปลดปล่อยให้สุราพื้นบ้านของพิษณุโลกถูกกฎหมาย
ทุกท่านครับ การยืนอยู่ตรงนี้ของโฟกคือการประกาศและเป็นหลักฐานที่ดีที่สุดว่าไม่มีใครในพวกเราท้อเลยจริงไม่จริง ทุกคนที่อยู่ที่นี่พร้อมจะสู้ต่อจริงไม่จริง ไม่มีอีกแล้วความกังวลลังเล พิษณุโลกส้มแล้วส้มเลย
สิ่งที่เขาพยายามจะทำคือเขาอยากจะบอกว่าคะแนนของพวกคุณไม่มีความหมาย เขาอยากจะทำให้คุณรู้สึกว่าพลังของคุณมันตัวเล็กเหลือเกินหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของฉันจะไปมีประโยชน์อะไร และนั่นคือสาเหตุที่เมื่อขนาดปีที่แล้ว 30,000 กว่าคะแนนไม่มาใช้สิทธิ์กัน ผมต้องขอสื่อสารกับพี่น้องประชาชนว่าทุกเสียงของพี่น้องพิษณุโลกทุกคนมีความหมาย ขอความเชื่อใจให้กับคุณโฟกไม่ว่าคราวที่แล้วท่านจะเลือกพรรคก้าวไกล ไม่ว่าคราวที่แล้วท่านจะเลือกพรรคอันดับที่สองไม่ว่าคราวที่แล้วท่านจะเลือกพรรคอันดับที่สามไม่ว่าคราวที่แล้วท่านอาจจะไม่ได้มาใช้สิทธิ์ใช้เสียง นี่คือโอกาสของท่านแล้วครับ ขอให้วันที่ 15 กันยาทุกคนร่วมใจกันเข้าคูหากาเบอร์ กาเบอร์ กาเบอร์ พร้อมๆกันนะกาเบอร์ ขอบคุณมากครับ